สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับโอ้โห ตอนนี้ก็ประมาณ12 10 10 10 10 13วันแล้วนะ13 14วันนะ ที่ จอดมาแล้วก็เอาเครื่องเสียนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมทำคนเดียวนะเดี๋ยวผมว่าจะรื้อ หัวหมูออก แล้วก็เดี๋ยวดู เราก็จะเช็ค ดู mark ดูอะไรไว้นะครับขีดเอาไว้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปไว้ นี่วันนี้มีคนแบบ บอกว่า เอาหยอดดูหยอดซีซีดูว่า หลุม ไหนมันใหญ่กว่ากันนะครับ เพราะว่าเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่รู้อยู่แล้วครับว่าหลุมลูกสูบหลุมไหนมันใหญ่กว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหยอดดูนะ ก็เช็ดพอแต่สะอาดครับเดี๋ยวจะลองหยอดดูนะว่า ตัวไหนมันใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็รื้อออกหมดแล้วนะครับรื้อออกหมดทุกลูกนะครับสรุปก็ผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนบูทผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนไอ้บูทปลายก้านอะ มันเป็นรอยครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะได้เปลี่ยนบูทปลายก้านกับสลักลูกสูบนะ เป็นรอยครับโอ้โหเศษมันเข้าไปอะ ตัวเนี้ย เนี่ยถ้าเราใส่เงี้ยมันไม่ฝืดนะ เนี่ยมันลื่นเลยนะครับแต่ถ้าเกิด เนี่ยออกข้างเนี่ยเห็นไหมฝืดเลย มันโดนเศษมิเนียมครับ <coughs> แต่ตอนที่อยู่ตรงกลาง ลื่นปืนเลยครับปั๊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 บ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่า มันเป็นรอยเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ว่าสลักอ่ะไม่น่าสลักก็น่าจะใช้ได้นะ มันไม่ได้แบบเราแค่น่าจะต้องแบบ ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ เนี่ยเศษมิเนียมมันติดครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเอาออกก่อน โอ้โห แม่งเอ้ย ออกไม่ได้ครับ เนี่ย อันนี้เป็นรอยอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยเส้นเนี่ย น่าจะใช่นะ เนี่ยเห็นไหม นี่ ไม่ใช่รอยนี้นะอันนี้น่าจะเป็นแบบรอยแบบ เสียดสีอะแบบใช้งานอะเนี่ยมันเป็นแบบ รอยเหมือนเศษเหล็กโดนเศษเหล็กอะเนี่ยเศษมีเนียมอะ นี่ครับนี่ หรือว่าเอากระดาษทรายขัดได้ก็ไม่แน่ใจ นะ นี่ แต่ว่าไอสลักไม่เป็นไรนะครับสลักทั้งหมดนี้ ก็น่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปวัดดูนะครับว่า มันหลวมไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นสูบ1สูบ2มันจะแบบฝืดๆนะเนี่ยแต่ถ้าใส่ตรงกลาง ถ้าสมมุติเวลาเราใส่ลูกสูบไปแล้วใช่ไหม อยู่ตรงกลาง เนี่ยมันมีเศษมิเนียมติดครับ มันต้องทำความสะอาดก่อนนะหรือไม่ก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนบูทหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ นั่นแหละ แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยปกติหมดเลยครับ ปกติหมดเลย เดี๋ยวจะลองเอาสลักเนี่ยไปวัดดูนะครับว่า ใส่ลูกเหล็กแล้วมันจะพอดีไหมนะครับแล้วมันจะหลวมไหมนะครับ เนี่ยมีแค่2สูบเนี่ย ที่มันเป็นหนักๆนะครับเนี่ย2สูบที่มันเป็นหนักมัน แบบฝืดๆเลยนะ น่าจะต้องทำใหม่อ่ะหรือไม่ก็กระดาษทรายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับว่า นี่ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วครับ แต่สลิงผมมันไม่มีซีซีนะ เดี๋ยวเราจะกะเอาก็ได้นะครับกะเอา มันไม่มีแบบซีซีมันหายไปแล้วอันนี้ผมไว้วัดเบ้าฝานะครับเบ้าฝานี่ไง เบ้าฝามอไซค์นะครับไม่น่าพอนะเนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ย แต่เราใส่ลูกนี้ดูก่อนไหมล่ะนะครับว่ามันจะหมดกี่นะครับหมดกี่หลอดนะครับอ่ะ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นน้ำมันโซล่านะครับ ผสมน้ำมันเครื่อง หนึ่งหลอดแล้วครับ เราก็ตั้งให้มันตรงครับ อันนี้อีกหลอดหนึ่งนะอ่ะเมื่อกี้หนึ่งหลอดแล้ว แล้วก็ ใส่ไปอีกให้มันล้น ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาให้มันล้นเลยดีกว่านะครับจะได้แบบ เต็มเลยนะจะได้รู้ว่ามัน อันนี้2หลอดละ2หลอดกับอีก น่าจะอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูดมาก่อนนะ เอาใส่ให้ล้นเลย เอา ล้นแล้วครับ ประมาณครึ่งหลอด นี่ประมาณครึ่งหลอดนะครับ เตลิดครึ่งนิดหนึ่ง2หลอดกับอีกครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดลูกนี้ เดี๋ยวดูดจากลูกนี้นะอันนี้2หลอด กับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ นะครับ เราก็1หลอดแล้วครับ เดี๋ยวจะลองหยอดลูกนี้ดูนะว่าจะหมดกี่หลอดนะครับ1หลอดผ่านไป เฮ้ย ไม่ใช่มันจะหลุมเล็กกว่าหรือเปล่าเนี่ย2หลอด2หลอดแล้ว <laughs> ผมว่า อาจจะหลุมเล็กกว่าลูกนี้ก็ได้นะ <laughs> 2หลอดแล้วครับเดี๋ยว อันนี้อีก1หลอดครับ เดี๋ยวเราเอาให้ล้นเลย ล้นแล้วครับสรุป หลุมนี้ใหญ่กว่า หลุมนี้นิดเดียว นี่ เห็นไหม อันนี้2ครึ่งอันนี้2กับอีกเกือบหมดอะเกือบหมดหลอดอะก็ นี่ครับ เรียบร้อยนะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆนะคือไม่ได้เป๊ะนะครับ อันนี้2ครึ่งอันนี้2กับอีกเกือบหมดหลอดนะครับก็ อันนี้คือเอาคร่าวๆไว้ไม่ได้เอาแบบเป๊ะเลยนะครับอันนี้คือยังไม่เป๊ะนะครับ ถ้าเป๊ะน่าจะต้องแบบ ล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็เอาแบบที่มันเห็นซีซีจะๆมาเลยนะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้นะ